วันนี้มาทดสอบเครื่องกรอง UF กับน้ำบาดาลนะครับกับที่มีแมงกานีสสูง ลักษณะของน้ำบาดาลที่มีแมงกานีสสูงนะครับ สูบขึ้นมาใหม่ๆนี้จะใสปกติเลยนะครับแต่ถ้าใส่ถัง ทิ้งไว้หลายๆวันนะครับจะมีคราบดำๆก้นถังอันนี้คือสภาพน้ำที่เพิ่งสูบขึ้นจากบ่อใหม่ๆใสปกตินะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบวันนี้จะมีเครื่องกรอง UF ความละเอียด 0.01 ไมครอน และก็ชุดผลิตโอโซนเพื่อเร่งการตกตะกอนให้เร็วขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัววัดค่าแมงกานีสในน้ำนะครับ ปั๊มที่ใช้ทดสอบก็เป็นปั๊มอัตโนมัติทั่วๆไปนะครับ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยครับ อันนี้เป็นการเก็บตัวอย่างน้ำดิบที่ยังไม่ผ่านเครื่องกรอง ก็สภาพน้ำใสปกตินะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเติมโอโซนในน้ำดิบ ตัวโอโซนจะช่วยเร่งการตกตะกอนให้เร็วขึ้น ใช้กับพวกสนิมเหล็กก็ได้นะครับ ประโยชน์ของโอโซนนี้ก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคในน้ำด้วยนะครับ หลังจากเติมโอโซนไปประมาณ1ชั่วโมงเรามาดูสภาพน้ำกันครับ อันนี้คือสภาพน้ำที่ผ่านการเติมโอโซนแต่ยังไม่ผ่านเครื่องกรองนะครับจะเห็นว่าขุ่นแดงชัดเจน ขั้นตอนต่อไปเป็นการสูบน้ำผ่านเครื่องกรอง UF นะครับ เรามาดูกัน อันนี้เป็นสภาพน้ำที่ผ่านการเติมโอโซนและผ่านเครื่องกรอง UF นะครับ กรองตัวนี้ปรับวาล์วล้างย้อนได้นะครับ เรามาดูสภาพน้ำเปรียบเทียบกัน 3 แก้วนะครับ แก้วนี้เป็นน้ำดิบ แก้วกลางเป็นน้ำที่ผ่านการเติมโอโซนและแก้วนี้น้ำที่ผ่านเครื่องกรอง UF นะครับ ต่อไปเรามา วัดค่าแมงกานีสในน้ำกันครับ เริ่มจากวัดค่าน้ำดิบที่ยังไม่ผ่านเครื่องกรองนะครับ อันนี้เป็นค่าแมงกานีสในน้ำดิบ มีค่าสูงถึง 2.9 ppm เลยครับ ต่อไปเป็นการวัดค่าแมงกานีสในน้ำที่ผ่านเครื่องกรอง UF แล้วนะครับ น้ำที่ผ่านเครื่องกรอง UF แล้วนะครับ ค่าแมงกานีสลดเหลือ 0.1 ppm ถือว่าผ่านค่ามาตรฐานขององค์การอนามัยโลกนะครับ ที่ค่าแมงกานีสต้องไม่เกิน 0.4 ppm ท่านใดมีปัญหา แหล่งน้ำมีแมงกานีสหรือว่าสนิมเหล็กชุดนี้ช่วยได้ครับ ในชุดก็จะมีเครื่องกรอง UF และก็ชุดผลิตโอโซน ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ